ชื่อร้านเลยครับเอาเกมเริ่มแล้วครับ ของพิกายยูไนเต็ด เสื้อสีส้ม หมายเลข4 KP ปัณวัฒน์วามลุนครับ ปัณวัฒน์ ขวามา ศิลายุทธอนุรีจันทร์ เปลี่ยนไปศิลายุทธ หมายเลข7ลุ่งโลดทองเกตครับ ยังได้ของบอลอยู่ครับ KP Advance ศิลายุทธอนุรีจันทร์ออกซ้ายไป เอาลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ครับแหม ไปได้ไหม ไปไม่ได้ครับ ยิงออกไปครับลูกนี้อนุพงศ์สมัครเขตกลาง ของ KP Advance ของพิกายยูไนเต็ดได้ทุ่มครับวุฒิพงศ์สงสนั่นทุ่มให้ชยันคูณยิงเกตพลิกไปได้ครับเปิดมาหน้าประตูแม่ โอตีไม่ได้ครับ บารเมศเดชผล คุณากรตุ้มสกุลเข้าไปพัวพัน ได้ทุ่มครับคุณากรตุ้มสกุลทุ่มมา ให้กับอาทิตย์ลิยับคือหลังให้ดิเลกคำช้ำ ดิเลกเปิดคอร์สมาแรงไปนิดนึงครับ0-0อยู่ครับครึ่งเวลาแรกสีส้มของพิกายยูไนเต็ดสีขาวคลิปเขียว KP Advance ของพิกายก็มาจากเขตตำบลคลองพิกายอำเภอพังกระต่ายนะครับ ไปแล้วครับ บารเมศเดชผล โอ้โหโดนเข้าฉกไปเร็วเลยครับ แต่ฟรีคิกครับทางฝั่งทีม KP Advance KP Advance เปิดลูกฟรีคิกไปออกไปครับลูกนี้ เดเลคำช้ำออกขวาให้คุณากรตุ้มสกุล คุณากรเปิดไกลมา ผู้สาวตูรับไปได้ครับ ธนพลจันหนู ชยันคูณโดนสกัดออกครับ KP Advance ของพี่ไก่ทุ่มทะยานคูณยิงเกตบางพลิกออกมา ขืนหลังมาให้อาทิตย์เลยครับหาบอล มาตั้งต้นใหม่ที่ดิเลกคำชำ พอคืนมา เปลี่ยนบอลเร็วไปทางขวาครับวุฒิพงศ์ของสนามให้คุณากรตุ้มสกุลทะยานคูณจับไม่อยู่ KP วันดักไว้ได้ อนุพงศ์ มาที่สรายุทธอนุรีจันทร์คืนไปที่พานุพงศ์ หมายเลข19พานุพงศ์สมัครเขตการครับ พานุพงศ์ ซัดไกลไปโอ้โหตรงนี้ เข้ามือสมบูรณ์พรหมพันใจครับผู้สาวโตของพี่ไก่ คุณากรเปิดย้อยมา เข้ามือธนพลจันหนูครับผู้สาวตัว KP วันไหลบอลเปิดทางขวามาให้สรายุทธอนุรีจันทร์ ลุงโลดเปลี่ยนมาทางซ้าย โอ้ ครึ่งเวลาแรกครับ เปลี่ยนไปทางซ้ายครับ KP Advance ตอนนี้ยังครองบอลถ่ายบอลกันไปมาเซตบอลสู้กันในแดนกลางสนามเป็นส่วนใหญ่ครับ สูสี KP Advance สรายุทธอนุรีจันทร์คืนหลังไปครับให้ลุงโลด ทองเกตออกไปทางซ้าย โอ้โหเลยคุณากรซัดยาว